เอา เอาที่ไปใส่เนาะพ่อใหญ่
เว้ยสิพาเด็กน้อยเขาไปหาหมอเมียไปฝากท้องฝากครรภ์ มาไม่ล่ะมา
โอ้ยเมียว่าติ
เออเมีย
เมีย เอ ไอ
เออ เฮ้ยลูก เอ ไอ ดอกนี่ลูก
เอา
ได้สองสามเดือนแล้วแต่ว่าสิพาไปเป็นฝากท้องนี่แหละ
เอ ไอ ก็มีลูกติ
เออจะว่าลองเบิ่งหั่นแหละมัน
เอา
มีอีหลีก็ยังว่าห่วย ไปไปอีละเฝ้าไปเออมันสิสวย เออวันจันทร์อังคารคนแห่งหลาย โอ้ย เชิงเล่นๆซื่อๆก็มีลูกเสยเนาะมึงก็ได้ ไปไปก่อนเด้อ
เอาเอาไปไป
เออมันก็งามเป็นตะเล่าเอาอยู่ดอกเนาะ
บ่ธรรมดาต้นพ่อใหญ่นี่
เอาเมีย เอ ไอ ก็มีลูกเสยเนาะ
แม่น